หลังจากที่ลุงหนึ่งลงมาจากทางเข้าถ้ำ ทางเข้าหุบเขารูปหัวกะโหลกนะครับลุงหนึ่งก็จะมาหาที่พัก เราก็จะหา พวกปลาหรือว่าพวกเนื้อสัตว์ เอาไว้ตุนเป็นเสบียงในการเดินทางเข้าหุบเขาหัวกะโหลกเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีอาหารให้เราหาหรือไม่นะครับผม เพราะนี่ก็เป็นการเดินทางครั้งแรกเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรอ้าวไอ้แตงโม โอ้โห ไอ้แตงโมเอากวางตัวใหญ่มาให้เลยเว้ย เสือน้อยผู้หลงทางมาอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดาย ลุงหนึ่งได้ไปเจอกับมันลุงหนึ่งก็เก็บมันมาเลี้ยงไว้ ฝึกสอนให้มันหาอาหารกินจนเติบใหญ่แล้วก็ปล่อยมันเข้าป่าไป ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาหาลุงหนึ่งมันก็คิดว่าลุงหนึ่งจะไม่มีอะไรกินนะครับ เพราะว่าลุงหนึ่งยังอยู่ในอาณาเขตของมันนะครับอันนี้ก็จะแบ่งไว้ให้มันกินนะครับ ส่วนที่เหลือลุงหนึ่งก็จะไปทำเนื้อแดดเดียว เอาเป็นเสบียงไว้ในการเดินทางในหุบเขานะครับ หลังจากที่เราได้กินข้าวปลาอาหารกินเนื้อสัตว์เสบียงกันเรียบร้อย เราก็จะมาเริ่มสร้างที่พักกันนะครับ เพราะคืนในค่ำคืนนี้เราจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ลุยสร้างที่พักกันเลยไปกันก็จะเอาเถาวัลย์มาถัก เอาใบไม้มาใส่เพื่อพรางตัวนะครับในวันนี้ อันนี้ก็คือลูกน้องของลุงหนึ่งนะครับ ควายธนูกับปีศาจลิงนะครับ ได้พวกมันมาหลังไปจากฝึกวิชากับบักเดวิดมานะครับในป่านะครับ นี่ครับ นี่ เล่นกันทุกคืนเลยพวกนี้ก็คือภูตแห่งการเฝ้ายามนะครับเวลามีอันตรายนะครับมันจะมารายงานให้ลุงหนึ่งทราบนะครับไอ้พวกนี้นะครับเวลามีภูตผีปีศาจมานะครับผม ทุกคืนนะครับลุงหนึ่งต้องฝึกสมาธิทำให้จิตใจเข้มแข็งนะครับเพื่อไว้ต่อสู้กับภูตผีหรือว่าปีศาจปีศาจร้ายมันจะมาหาเราได้ทุกเมื่อมาเมื่อไหร่เราไม่อาจรู้ตัวได้นะครับผมไอ้นี่ก็คือปีศาจลิงนะครับที่คิดจะมาทำร้ายลุงหนึ่งนะครับ ลุงหนึ่ง มีควายธนูนะครับลุงหนึ่งไม่กลัวมันนะครับลุงหนึ่งก็เลยปล่อยควายธนูของลุงหนึ่งนะครับไปจัดการมัน เก็บมันมาให้กลายเป็นลูกสมุนของลุงหนึ่งนะครับมันสู้ไอ้โตโร่ควายธนูของลุงหนึ่งไม่ได้นะครับสุดท้ายมันก็กลายมาเป็นลูกสมุนของลุงหนึ่งนะครับจบจนปัจจุบันทุกวันนี้นะครับผม มันเจอโตโร่ของลุงหนึ่งเล่นงาน วิ่งหนีวิ่งจนป่าราบเลยครับลุงหนึ่งก็เลยบอกให้โตโร่มัน พามันมาเป็นลูกมือลูกสมุนของลุงหนึ่งนะครับผม มันจะได้ช่วยลุงหนึ่งต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ในหุบเขาหัวกะโหลกต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างในนะครับ โปรดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผม